เบิ่งป่าเมซอน
แต่งใบกัน
อ่า
มันจังสิได้เข้าง่าย คุมผักมันไว้นี่แหละอันนี้พวกน้ำว่าเอามาแค่ ต้นสำแขนหน่อยๆปลูกพร้อมกันแต่ต้นหนึ่ง
อ่า
พวกน้ำว่าพวกนี้
อันนี้น้ำว่าทั้งเบิด
ว้าน้อยเอามาต้นน้อยๆแต่เบานี่ใหญ่กว่าหมู่แล้วนี่
อืม อ่า
เบานี่กินโฟม
<laughs>
ต้องลูกกินหยังกินโฟม
อ่า
ใหญ่กว่าหมู่เลย
ตัดแล้วก็เอาใบคุ้มหากไว้
ไปคุ้มหากไว้
อืม
อันนี้กล้วยไข่
อืม
กล้วยไข่อันนี้ก็มีต้นเหลือบ่เหลืออันนี้ตายเลย
ทุก อ่า อ่า
เฮ้ยคือบ่ตายยาย
บ่ตายมันยังมีหัวอยู่ข้างล่าง
นี่งอ นี่หัวข้างล่าง
อ่ายังดีพอว่าถ้าหัวมันยังอยู่บ่มีทางตาย
อ่าอันนี้กล้วยไข่นะจ๊ะ
อันนี้ไข่
ตัดแต่งใบมัน
อ่า
แต่งใบมันไว้ให้เขาไม่ง่าย
อืม
เป็นเองหมดเป็นลูกเลย
บักฮู้
มะละแก
ติดลูกละจ้า
อันนี้ กล้วยไข่เด้อ
อ่า
ต้นใหญ่ก็เข้าเพื่อนเลยต้น
อ่า โอ้
โอ้ยรอลื่นก่อน
<laughs> หล่อลื่นเลย
อันนี้หอมทอง
อ่า
หอมทองกาฬสินธุ์ ของพ่อใหญ่ตัน
อ่า
มาแพร่ไว้หลายๆทีกินได้หลายหม่อง
อ่า
ก็มันเป็นลูกแล้วก็ กินกับพ่ท่านดอก
อืม
ลูกง่ายโพด ยังอีกเลยนี่ พวกพี่บานี่ นี่ก็ยายหรือมันไปแล้ว
อืม
ผมมึงนี่มึงดิ
รุ่นรุ่นไปแล้วใบแหงสิเออ
ไปยัง ไปแล้วโอ้ไปแล้ว
ใบแหงบ่ยั้งดอก
ใบมันหลายโหดเอาออกก่อน
อ่า
นี่กับหอมทองนะ
อ่า หอมทอง
ต้นแบบนี้ รู้ได้เลย
หอมทองน้ำว่า
หอมทองน้ำว่า
อ่าไข่มีต้นเดียว
ใช่ส่วนมากมันติดอยู่ปลาอื่น
อืม
เนี่ยมาเบิ่งนี่กล้วยกล้วยคัง
อืม กล้วยข้างเก่ามาลง
เนี่ยสีแดงๆกล้วยคังกาฬสินธุ์
อืม
ได้พันธุ์จากไหนก่อนใครมาให้ก่อน
ไอโก้เอาให้
เออกูกับคนกาฬสินธุ์จะ
อืมคนกาฬสินธุ์คือกันกล้วยข้างกาฬสินธุ์ <laughs> คนปลูกกับกาฬสินธุ์
อันนี้น้ำว่า ใช่ใช่ใช่ มันใบหลายโพด
<laughs> อ่า นั่นแหละ
นี่เป็นน้ำว่าเอามาต้นคำแขนเล็กหน่อยนี่
อ่า
ตอนนี้คุ้มเลยบัด
อ่า
เนี่ยฟังนี่แหละ อันนี้หอมทอง หอมทองกำลังฝืน
อ่าหอมทอง
อันนี้กล้วยค้างหน่อยกำลังฝืน
อ่าคังหน่อยกำลังฟื้น
อันนี้กล้วยไข่จ้ะ
อ่ามีไข่อีกหนึ่งต้น
พอดีมันไก่น้ำเนาะ
อ่า
น้ำท่วมมากมันเกิดยังไงอันนี้หอมทองอีกต้นหนึ่ง
อ่า เออหอมทองอีกต้นหนึ่ง
ดินดำ
หอมทองหลายต้นอยู่เด้นี่อ่า
ดินดำขนาดแถวนี่อ๋อดิ
เออ มันอยู่กับน้ำตลอดเนาะดินตรงนั้นเห็นบ่
แต่ว่าไอ้พวก
ตรงนี้เป็นน้ำ
พวกนอนนี่หลาย
อืม